เราจะมาดูสองสาวกันครับครับผมตอนนี้ล่าสุดนี้ได้อะไรนะครับ โอ้ได้ ขากล้องไหมคนละอันเลยคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะไปดูดูข้างหลังดูดูข้างหลัง
ทำไมต้องทำมืออย่างนั้นด้วย
นี่ไง
ไม่ค่ะกล้องทำไมต้องทำมืออย่างนั้น
ถือ ไม่ ถือคุณน่ะคุณน่ะ
ดูหันมาดูหันมาดูทางแทนอ๋อเห็นบออุปกรณ์ใหม่ของพี่นัทนะจะเห็นภาพมุม
โอ้ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยไหมวิวไหมอืมมันสูงเกินไปแล้วพี่
ยังค่ะพี่เก่งที่นี่ฝนไม่ตกบรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่เก่ง
อืม ไหนได้ได้อะไรครับพี่นะ
เนื้อ
เฮ้ยแต่พี่พี่นัทรู้ไหมพี่นัทลองลองหันไปไปแสงใช่ป่ะแล้วพี่นัทเห็นแสงไหมคือแสงตอนเนี้ย
ใช่
มันเป็นแสงที่แบบว่ากำลังถ่ายรูปสวย
โอ้
มันจะเหมือนแฟลช
เอ้า
โอ๊ยค่อยแหกตาก็หลอกให้ค่อยยืนรัดเว้ย
ตอนนี้ได้อะไรพี่
ได้
เนื้อ
โอ้โห
สวยไหม
เออ เอาไว้ไหนดี
ฮะต้องเอาไว้ในแอร์กับเรา
ไว้ในแอร์เนาะไป
เดี๋ยวมันจะเบาะแซบ
มันจะบอกแค่
ตอนนี้ ว่าจะลงมาเดินยืดเส้นยืดสายนิดนึงนี่อันนี้รถเราก็เริ่มเต็มไปด้วย
เต็มไปด้วยอะไร
นี่เลย
โอ้ยสมบัติพัฒฐาน FC เอ้ยเยอะเหลือเกิน
นี่ฮะเอ๊ะ
เป็นไงเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไม่ไว้ใจใครบางคน
ไป ขึ้นนั่ง
FC เอ้ย
เออเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดก่อนเจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าอ่า
โอ้โอเคอ่ะเอาเจ้าปิดเจ้า
อ่าอ่า
อันนี้อ่ะ
ปิดเจ้าปิด
ประมาณ
ปีหนึ่ง
เหรอ
พี่นัทเนี่ยไม่ได้กินมาปีนึงแล้วไอ้เนื้อโคขุนเนี่ย
เหรอเอ้ามัน
กินแต่ตลาดมันไม่ได้ไม่ได้พี่นัทพี่นัทไม่ชอบกินเนื้อแต่พี่เพชรอ่ะไม่ได้กินเนื้อมาเนี้ย
เหรอ อื
ของน้องเมื่อเดือนที่แล้ว
ม อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ทำอะไรครับนี่
ฮะ
โอ้
ย่าง
อันนี้ก็คือ คือถ้าเราเอ่อใส่เกลือนิดๆนะ
อืม
แล้วเราย่างไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรเลยนะ มันจะอร่อยมาก
ห่วย
คือเนื้อพวกเนี้ยค่ะ มันจะมีความอร่อยของเขาอยู่แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรเยอะ แค่โรยเกลือนิดเดียวมันก็อร่อยแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องให้บ่าว
มันจะ
อืม
เบียร์จัด
มีความอร่อยของเขา
คุณจะจัดหรือคุณจะกลับบ้านหรือคุณจะยังไง คิดคิดคิดตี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 
ตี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  ตีพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่
ตีตีตี เจ้าคิดสิเจ้าจะอยู่กับค่อยหรือเจ้าจะกลับ
อืม
วีซ่าวีซ่า หนูว่านะ
อืม
เราโทรไปบอกครูติ๋วมานี่ดีกว่า
เออแมน
เหรอ
ให้ครูติ๋วมาขายไก่ที่นี่
เออ
อืม
ไก่ร้อยโลเท่าไหร่
อืม
ไก่ร้อยโล โอ้พี่ไม่ได้หกเจ็ดพันอยู่นะวันหนึ่งอะ
จริงเหรอ
ใช่
FC คะ ใครสนใจที่อยากจะให้บ่าวเบียร์อยู่ โลหนึ่งหกเจ็ดพัน
ไม่ไม่ไม่ร้อยโล
ร้อยโล
ร้อยโลค่ะ โอ้ยบ่แมนร้อยโลหกเจ็ดพันผู้ใดสิมาซอยหนูเหมาไก่ค่ะ
เออ ไม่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 ต้องเหมา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องเหมาไม่ไม่
ไม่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 เหมาไก่ไหม FC
แสง
โอ้ ยแค่นี้เด้อค่ะ
นี่เราก็กำลังจะเข้าต่องอยนะพี่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะตาชาญ
อืม
ฮัลโหล
อ๋อตาทันอ่ะ
ตา จ้า ตา พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เก้าโมงนะคะ เชิญที่บ้านหน่อย พรุ่งนี้เก้าโมงเชิญที่บ้านหน่อยค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ขึ้นบ้านให้หน่อย เก้าโมงเช้าค่ะ
อืม
ฮัลโหล
บ้านไหนบ้าน
บ้านพี่นัท
โอ้โอ้ยเห็นว่าใครโอ้
โอ้ยโอ้ย
แล้ว
เออ
อืม
บอกบอกอยู่แล้วบอกได้อยู่แล้วเพราะว่า
โอ้บอกบอกกลัวตาลืม ตาหนูมีเรื่องอีกอย่างที่จะให้ตาช่วย
อะไรอะไรมีเรื่องอะไร
ให้ให้ให้นัให้ให้นัให้น้าตายเอาน้ำมาให้หน่อย บอกน้าเสริมเอาน้ำให้หน่อยน้ำหมด ไอไอคนตัวใหญ่เออไอคนตัวใหญ่มันมาอาบน้ำที่บ้านหมด หมดเกลี้ยงถังเลยจ้า
อืมใครคนตัวใหญ่ใคร
บ่าวเบียร์ ธาตุพนม
เอาพี่อะตัวใหญ่กว่าเบียร์อีกเด้อ
เออโอเคจ้า
เดี๋ยวหน้าตายหน้าตายยังไม่เจอหน้าตายบอกหน้าตายแล้วเดี๋ยวจะไปให้ครับ
ค่ะ
เป็นเบอร์น้ำตะกี้นะ
จ้าเบอร์หนูจ้าแหมที่เบอร์สาวเนี่ยรับเลยนะ เบอร์หนูลูกหลานนี่ไม่ โอ้ยประจำเลยเนาะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้นะแค่นี้เดี๋ยวไป
จ้าจ้าตา ตาฝากดูหลานด้วยเด้อ เดี๋ยวไปหาเด้อ จ้าจ้าตาสวัสดีครับ
ล่าสุดนะครับผม。